คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ หลายๆคนที่มีรถ
ครับ
ชอบถามคำถามนี้
มันจำเป็นมากเลยสร้างขวัญและกำลังใจครับ
จำเป็นมาก ใช่นะครับ นั่นก็คือพระเครื่องที่ควรมีติดรถ วันนี้เราหยิบมาเป็น สิบ พระเครื่องที่ควรมีติดรถไว้นะครับ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะต้องมีทั้งสิบ
อ่าครับ
<laughs> อาจจะมีหนึ่งในสิบนี้ก็ได้นะครับ
อืม
เพื่อเป็นมงคลให้กับตัวเองในการขับรถขับลานะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศอธิบายให้ฟังว่ามี
ครับ
อันไหนบ้างครับผม
คือจริงๆก็อย่างที่เอสบอกคือไม่ต้องมีครบก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีบางคนมีมากกว่านี้ก็ได้ แต่อันนี้ก็คือเหมือนทุกครั้งที่เราพูดกันคือเป็นบางส่วนที่ผมใช้อยู่เสมอแล้วก็พบว่าเออโอเคมีประสบการณ์ดี
อืม ครับ
แล้วก็เอามาแนะนำกันเผื่อถ้าเกิดท่านใดฟังแล้วอาจจะมีเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ว่า
ครับ
เนี่ย
ของใครใช้อะไรกันบ้างนะครับ
เท่าที่เล็งดูไม่คุ้นตาครับนะเอส
อืม
เอออันนี้น่าสนใจ
แล้วคุณต้ายังยังไม่ยังไม่เห็น
ไม่ค่อยมีอะไรคุ้นตา
ครับ
ก็เลยแบบเอออยากจะรู้ว่าสิบอันดับนี้น่าจะเจ๋ง
มาครับเจาะไปทีละหนึ่ง
โอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือยังไงซะควรจะต้องมีเป็นประธานก็คือเป็นพระ
ครับ
ก่อน ก่อนที่จะมีเครื่องรางทั้งหลายควรจะต้องมีพระด้วย เพราะว่าเวลาอยู่ในรถจะได้เผื่อมองรูปภาพพระสวดมนต์หรือถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรใจจะได้นึกถึงพระได้นะครับซึ่งจะเป็นพระพุทธรูปก็ได้
อืม ครับ
หรือจะเป็นรูปพระสงฆ์ก็ได้ อย่างถ้าเกิดเป็นพระพุทธรูปผมก็แนะนำว่าควรจะต้องเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะเป็นเป็นพระปางลีลาอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวกล้องขอซูมหน่อยนะฮะจะได้เห็นกันไปนะครับ
อันนี้เป็นพระปางเบิกไพรปางลีลา
นี่เป็นปางลีลา
ก็คือเหมือนกับว่าเราเชื่อว่าท่านเดินก้าวเดินเหมือนกับการเดินทางเพื่อให้เดินทางได้ปลอดภัยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นพวกพระเป็นพระรูปพระพุทธเนี่ยคือถ้าเป็นรูปพระปางลีลาพระยืนพระอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูจะเหมาะสมดี
อ่า ครับผม อืม
หรือว่าอาจจะใช้ลักษณะแบบอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นรูปพระบาทรอยพระบาทก็ได้
ครับผม อืม อ่า
เพราะรอยพระบาทก็หมายถึงการเดินเหมือนกัน
ครับผม
ก็ก็เชื่อว่าจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้หมายความว่าเราวางไว้จุดใดของในรถก็ได้ใช่ไหมฮะไม่
ครับ
อ่าครับอาจจะอยู่ในเก๊ะอาจจะอยู่ใน
ได้ต้องแขวนใช่ไหมฮะ
อืม
ในที่บังแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ
ครับผมอือฮึ
แต่ถ้าเกิดเป็นพระสงฆ์ก็แน่นอนว่าอันดับหนึ่งที่ทุกคนควรมีในรถก็ต้องเป็นหลวงปู่ทวด
ครับ
ครับผม
ต้องเป็นหลวงปู่ทวดเพราะว่าชื่อเสียงของท่านเรื่องนิรันตรายนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเรื่องรถความรถอะไรต่างๆรอดตายไม่ได้ซึ่งอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าอันนี้ทันหลวงปู่ทิมเลยแต่จริงๆคือเราไม่จำเป็นต้องเป็นปีเก่าก็ได้นะ
อืม
ครับ
ครับเป็นรุ่นใหม่ๆหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องทางสายโพธิสัตว์ทั้งหมดก็ได้เพราะโพธิสัตว์ท่านอยู่ทุกที่ไปที่ไหนก็ได้สะดวกอย่างผมก็จะแขวนไว้คู่กับหลวงปู่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าหลวงปู่ดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่าจะมีอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นรูปพระพุทธที่ผมจะเอาไว้ในในรถก็จะเป็น
ครับผม อ่า ครับผมอือฮึ
ครูบาอิน
ครับ
ครูบาอินวัดฟ้าหลั่งเราก็เคยพูดในรายการแต่ว่าอันนี้ที่เอาไว้ในรถเพราะว่าเป็นรุ่นปลอดภัย
ใช่ ครับผมอ่า
ก็คือชื่อเราชื่อเป็นชื่อรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นชื่อรุ่นเพราะฉะนั้นอันนี้อันที่หนึ่งก็คือเป็นรูปพระพุทธหรือพระสงฆ์
ชื่อรุ่น เหมาะเลย ครับผม
ก็ได้อาจจะเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็ได้แต่ควรมีเป็นประธานในรถ
ครับ
อันนี้คืออย่างแรกนะครับ
นะครับ ก็ต้องมีพระก่อน
อย่างที่สองก็คราวนี้ก็เริ่มเข้าสู่วัตถุมงคลต่างๆได้แล้ว
ครับ
เอาอันที่มักจะพกติดรถกันก็คือพวกตะกรุด
ตะกรุดนะครับ
ตะกรุดเพราะเราใส่ในเก๊ะหน้ารถในอะไร
เอออันนี้
อ่า
ต่างๆได้
แปลกผมก็ไม่ค่อยคุ้นว่ามีตะกรุด
ครับอันนี้ ผมไม่เคยเห็นครับ แบบนี้สี
อันอันนี้เป็นตะกรุดถักเชือกอันนี้เป็นตะกรุดโสรสมหามงคล
วางไว้ส่วนไหนของรถนะครับ
อ๋อ
ของผมใส่ตรงไอ้คอนโซลไอ้ตรงข้างหน้ารถอ่ะ
อ่า
ต้องหาที่ล็อกไว้หน่อยใช่ไหมฮะไม่งั้นกลิ้ง
อ่าใส่เป็นเป็นเก๊ะข้างในก็ได้ใส่เก๊ะไว้ก็ได้
ใส่เก๊ไว้เลยก็ได้ ครับผม
ที่จริงๆตะกรุดก็เลือกตะกรุดที่เน้นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยในเรื่องต่างๆอย่างตะกรุดโสรสเนี่ยก็แน่นอนว่าโสรสเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่แล้วแล้วก็ถือว่ามีเทวดาคุ้มครอง
อือฮึ ครับ อืม
ก็ก็เหมาะกับการใส่ไว้ในรถหรืออย่างอันนี้เป็นตะกรุดมหาระงับวัดประดู่ทรงธรรม
อ่ามหาระงับ
อันนี้ของที่ผมทำเองซึ่งชื่อก็บอกแล้วระงับภัยระงับเหตุต่างๆเพราะฉะนั้นคือ
ครับผม
ข้อดีของตะกรุดมหาระงับคือมันระงับได้ทั้งคันไม่ใช่ว่าปลอดภัยคนเดียว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็คืออันเดียวแล้วก็คุ้มครองได้ทั้งคันรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกมหาระงับพวกโสรสพวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นตะกรุดที่เหมาะกับการใส่ไว้ในรถและข้อดีอย่างหนึ่งของตะกรุดคือมันเป็นโลหะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเรื่องอะไรมากมันสามารถบรรจุได้นะครับก็ก็เป็นพวกตะกรุดพวกนี้ก็ได้อันนี้คืออย่างที่สอง
ครับผม ครับผม อืม เป็นตะกรุดนั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับ นอกจากพระ
อย่างที่สามที่ถ้ามีก็ดีนะครับก็คือพวก กุมารหรือหุ่นพยนต์
อืม
อย่างอันนี้เป็นกุมารทองของหลวงปู่หง
ครับผม
กุมารทองหลวงปู่หง
อ่า
กุมารทองของหลวงปู่หงสาเหตุที่ควรมีก็คือบางทีเราขับรถเนี่ยเราไปต่างจังหวัดไกลๆไปจอดในที่เปี่ยวไปอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นบางทีมันไม่ใช่อุบัติเหตุทางรถอย่างเดียวบางทีโจรขโมย
ครับผม อืม ครับ
มันจะมาขโมยของในรถได้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้ามีพวกกุมารทองหรืออาจจะเป็นพวก หุ่นพยนต์อย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็จะเชื่อว่าเขาก็จะปรากฏตัวให้เห็นให้ดูแลบางทีโจรกำลังจะมาทุบรถเห็นเป็นเด็กอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าไม่มาทำลายรถอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นก็มีไว้สักนิดนึงเพื่อป้องกันเรื่องโจรขโมยต่างๆก็ค่อนข้างดี
ครับผม อืม อ่าครับ ครับ เคยได้ยินแล้วก็อย่างเช่นบางทีง่วงนอนจะหลับ
กระซิบ กระซิบ
อ่า
มากระซิบ
ให้
จะหลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มากระซิบบอกพี่พี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้
อ่าใช่
แต่ไม่ซนมาแตะแต่
อ่า
ก็
เก่งคันเร่งนะ
ก็คงไม่
อันนั้น
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ถึงขนาดนั้น
นะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ของ
ก็ก็ก็ได้ก็จะเป็นพวกกุมารทองหรือหุ่นพยนต์ก็เป็นอย่างที่สาม
อ่านะครับเป็นอย่างที่สามนะครับ
อย่างที่สี่จะอยู่ในกลุ่มใกล้ๆกันคือพวกวัวธนู
อ่า ก็เป็นของขลังอีกอันหนึ่ง
พวกวัวธนูหรือพวกพยนต์ทั้งหลายอย่างเช่นจระเข้
อืม
พวกนี้ก็คือพวกนี้เขาจะ ป้องกันในเรื่องพวกพูดผีปีศาจเพราะบางทีเราขับไปในป่าช้าทางเปี่ยวอาจจะมีพวกวิญญาณไม่ดีที่ทำให้คนเกิดอุบัติเหตุพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีพวกนี้ไว้บางทีเขาก็ช่วยป้องกันในการเดินทางไม่ให้พวกวิญญาณร้ายพวกไม่ดีต่างๆเข้ามาวุ่นวายกับเราซึ่งบางที
ครับ ครับ
เอ๊ะอย่างจระเข้นี่จะมา
อันนี้หลวงพ่อสนิท
หมายถึงว่าจะช่วยด้านไหนครับกัด
วัดลำบัวลอย จระเข้อ่ะพวกนี้มันจะเป็นจระเข้อาคมพวกนี้ก็จะใช้ในการส่วนใหญ่เขาใช้ในการแบบระวังทรัพย์สิน
ครับ
ใช้ในการเรื่องของป้องกันพูดผีปีศาจคุณไสยต่างๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือใช้ควบได้หมดเลยเป็นจระเข้เป็นหุ่นเป็นวัวธนูเป็นอะไรพวกนี้ที่ใช้ในการป้องกันพวกคุณไสยต่างๆก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่สี่
อืม ครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนห้อยเป็น
อย่างที่สี่
อ่าอันนี้ผมห้อยเป็นประคำเป็นชุด
รูปประคำที่เนี้ยถ้าเกิดอย่างเป็นสัตว์หรืออะไรพวกเนี้ยแล้วเราไปแขวนไว้
กับพระ
อย่างนี้ถือว่าผิดเคล็ดไหมฮะต้องเป็นพระแขวนไว้หรือว่า
ก็ ก็แขวนแขวนรวมกันก็ได้ฮะแขวนรวมกันก็ได้อย่างนี้ผมก็แขวนรวมกันทั้งหุ่นทั้งครุฑทั้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อ๋อครับ
ครับ
ก็ได้ อันนี้ก็เป็นอย่างที่สี่
ครับผม
ทีนี้ถ้ามีอย่างที่สี่นี้ก็มีอย่างที่ห้าร่วมกันไปอยู่ด้วยเป็นประธานในเรื่องของการพูดผีปีศาจก็คือท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับแน่นอนป้องกันผี
เอาที่อย่างนี้อันนี้จะไม่ไปชนกับกุมารเหรอครับ
คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านป้องกันผีได้ดีเพราะฉะนั้นกุมารเนี่ยครับเป็นกุมารเทพเป็นผีที่มาคอยดูแลเราก็ไม่มีปัญหา
อืม
อืม
ซึ่งท้าวเวสสุวรรณก็ควรมีซึ่งลักษณะจะคล้ายๆกับหุ่นพยนต์เมื่อกี้ก็คือถ้าเป็นพูดผีปีศาจพวกอาถรรพ์บางคนเล่นของมาระหว่างทางเราขับรถไปทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยถ้ามีท้าวเวสสุวรรณหรือเป็นพยันก็ได้ก็จะช่วยป้องกันเรื่องพวกนี้ได้ก็ถือว่าเป็นรูปลักษณ์ของเทวดาที่ที่ควรมีอยู่ในรถเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นพระกุเวรก็คือเป็นผู้ดูแลทรัพย์แผ่นดินด้วยการดูแลเรื่องของแผ่นดินเรื่องของอะไรต่างๆก็ก็เป็นประโยชน์มากๆที่ที่ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับ
ครับผม
อันนี้องค์ที่ห้าอ่ะ องค์ที่หก องค์ที่หกคือครุฑอ่ะอันนี้ก็แหละครุฑ
ครับผม
นี่ผมใส่ไว้ในสร้อยเดียวกันหมดเลยอันนี้คือประคำจากหน้ารถผมเลยเลยเนี่ย
ครับผม
ไปถอดมาเมื่อกี้ตอนตอนที่เดินทางมา
อืม อันนี้เป็นครุฑ
ครุฑเนี่ยเราถือว่า เป็นสัตว์ที่เดินทางได้เร็วที่สุด
อ่าครับ
บินได้เร็วที่สุดไกลที่สุดเพราะฉะนั้นอะไรที่เร็วเดินทางได้ปลอดภัยที่สุดก็ไม่มีอะไรเกินครุฑ
ครับผม
อย่างเวลาท่านหลวงตามาท่านจะเจิมรถบางทีท่านก็จะเอารูปครุฑเนี่ยมาแปะให้ในรถเพื่อเหมือนกับว่าเดินทางปลอดภัยเดินทางคล่องตัวถึงที่หมายโดยรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ครุฑเองโดยตัวเขาเองเนี่ยมีอำนาจมากเพราะฉะนั้นพูดผีปีศาจต่างๆจะกลัวครุฑ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือครุฑนี่ได้ทั้งสองทางเลยคือเดินทางปลอดภัยรวดเร็วด้วยแล้วก็ป้องกันพูดผีปีศาจอาถรรพ์สิ่งไม่ดีต่างๆไปด้วยในตัวก็เป็นพวกครุฑต่างๆก็มีหลายแบบเป็นครุฑเป็น
ครับ อือฮึ
นารายณ์ทรงครุฑเป็นอะไรอย่างนี้ของหลวงปู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็ก็มีหลายแบบเหมือนกันก็ทำได้
ครับ อ่า ครับผม
อันนี้อันที่หก
อันที่หกแล้วนะครับ ทีนี้มาเจ็ดครับผม
อันที่เจ็ดก็คือเส้นนี้แหละคือประคำ
ประคำนะครับ
เพราะประคำเนี่ยคือมันห้อยในรถง่ายห้อยตรงกระจกรถได้เลยทุกคนใช้ได้แล้วก็ประคำมีข้อดีคือเราใส่พานไปในนั้นด้วยทีเดียวก็ได้
ใช่ อืม ครับ
แล้วก็บางทีถ้าเกิดขับรถทางไกลเอามานับประคำไปสวดมนต์เดินทางไปด้วยก็จะได้มีสติในการเดินทางก็ก็ค่อนข้างดีคือประคำอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเดินทางโดยตรงแต่ว่ามัน
อืม
วางง่ายแล้วก็เอาไปใช้ในการสวดมนต์ระหว่างเดินทางไกลๆได้ก็เลยคิดว่า
ครับ อืม
ถ้ามีประคำติดไว้ในรถด้วยสักนิดนึงก็โอเคนะครับเพราะมันมันใช้ได้ง่ายอยู่แล้ว
ครับผม อือฮึ
อันที่เจ็ด
นะครับ เป็นเจ็ดแล้วนะครับ ต่อไปแปดครับผม
แปดคือพระราหู
อ่า พระราหูนะครับ
พระราหูอันนี้อย่างเป็นพระราหูที่ผมเคยทำไว้สองรุ่นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะพระราหูก็แน่นอนว่าคุณ คุณลักษณะหลักของของเครื่องรางราหูก็คือสะท้อนคุณไสยมนต์ดำป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆเพราะฉะนั้นเดินทางไกลก็ไปเจอภูตผีไปเจอคุณไสยไปเจอสิ่งไม่ดีที่อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็พวกนี้ก็จะช่วยสะท้อนจะช่วยป้องกันได้
อืม
แล้วก็ราหูส่วนใหญ่ก็มันจะเป็นเนื้อกะลาเป็นเนื้อโลหะพวกนี้มันก็พกในรถรถลาได้ง่ายไม่ต้องกลัวแตกกลัวหักกลัวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็
ครับ
เป็นเครื่องรางที่ถ้ามีโอกาสก็ก็ใส่ไปในรถได้นะครับก็เป็นราหูประเภทต่างๆนะครับอันนี้อันที่แปด
อืม ครับผม แปดนะครับ พระราหูนะครับ
อันที่เก้า
อันที่เก้านะครับ
ผ้ายัน
พยัญนะครับ
ผ้ายันเนี่ยอ่ะอย่างอันนี้อันนี้เป็นผ้ายันมหาระงับที่ผมเพิ่งทำ
ครับผม
ซึ่งมันก็จะมีคุณอย่างที่บอกคือมหาระงับเนี่ยมันเป็นสูตรที่คือช่วยป้องกันได้ทั้งคันรถ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกผ้ายันตะกรุดมหาระงับพวกนี้มันควรเหมาะมากกับการใส่ไว้ในรถเพราะว่าไม่ได้กันแค่คนขับคนเดียวแต่ว่าช่วยทุกคนเลย
ครับ
แล้วก็ผ้ายันมีข้อดีก็คือมันมันพับใส่ในรถง่ายใส่ตรงไอ้ที่บังแดดตรงอะไรต่างๆก็ได้แล้วบางทีผ้ายันเขาก็มีรูปยันรูปพระเราก็ใช้มองเพื่อที่เป็นอนุสติต่างๆได้ด้วยแล้วก็เราไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเรื่องอะไรของผ้ายันด้วยก็ก็เป็นเครื่องรางที่ควรจะหามาพกไว้อีกอันหนึ่งในรถนะครับ
อือฮึ ครับ ครับผม
ส่วนอันที่สิบอาจจะไม่มีของตรงนี้เพราะผมหาที่บ้านไม่เจอจริงๆมีอยู่คู่หนึ่งคือนก
นั่นก็คือ
นกคุ้ม
นกคุ้ม
เมื่อกี้ยังคุยกับ
ครับ
กับต้าอยู่ก็คือนกคุ้มเนี่ยมันเป็นเครื่องรางเป็นรูปนกคุ้มตัวเล็กๆสองตัวเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็คือมันเป็นเครื่องรางที่ใช้ในการกันไฟ
อืม
เพราะฉะนั้นเผื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุรถเกิดจุดสันดาปความร้อนสูงอะไรต่างๆมีพวกนกคุ้มหรืออาจจะเป็นเครื่องรางประเภทน้ำเต้ากันไฟก็มีอย่างสายหลวงพ่อสดสายอะไรต่างๆพวกนี้ที่เขาทำเนี่ยก็จะช่วย
ครับ อ่า
ป้องกันอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับการระเบิดการสันดาปการอะไรต่างๆที่มันมีโอกาสเกิดกับรถได้สูงได้เหมือนกัน
อือฮึ
อันนี้จะเป็นประมาณสิบอย่างคร่าวๆที่ผมพยายามลองนึกว่ารถมันควรจะต้องมีอะไรประกอบบ้าง
ครับผม
แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงที่ อาจจะเป็นหลักในการนึกรวมๆก่อนในการที่จะเอาเครื่องรางไว้ในรถก็คืออย่างแรกเราต้องระวังว่ารถในประเทศไทยความร้อนมันสูง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยในการคิดว่าจะเอาพระอะไรมาในรถคือหนึ่งพระนั้นจะต้องไม่มีปัญหากับความร้อน
ครับผม
โดยเฉพาะไอ้เลี่ยมพลาสติกเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
ถ้าโดนความร้อนลงข้างหน้านานๆบางทีละลายได้นะ และอย่างหนึ่งก็คือพวกที่เป็นเป็นตะกั่วประหลอดอย่างเบี้ยแก้เนี่ยไม่แนะนำให้ใส่ไว้ในรถเลยเพราะว่าโอกาสที่มันจะแตกเพราะว่าความร้อนสูงแล้วทีนี้ถ้าประหลอดแตกในรถนี่โอ้โหยังวุ่นวายกันมากเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเอาไปใส่
อืม ครับ อันตรายนะครับอืม
เพราะว่าประหลอดเอ้ยตัวเบี้ยแก้เนี่ยมันใช้กันอาถรรพ์เพราะฉะนั้นเราใช้เป็นราหูแทน
ครับ
ราหูกันได้เหมือนกันแล้วก็ไม่ต้องกลัวประหลอดแตกด้วย แล้วก็อีกอันที่ต้องระวังมากคือรถมันมีการเขย่าอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นพยายามอย่าใส่เป็นพระผง
อืม
เดี๋ยวพระผงมันจะแตกจะหักหมดพยายามมาเป็นผ้ายันเอาเป็นตะกรุดเอาเป็นเหรียญโลหะพวกนี้จะปลอดภัยกว่า
แตกง่าย นะครับ
ที่นี่ผมมีคำถามสืบเนื่องเท่าที่ดูมาเนี่ยสิบสิบอ่าพระนะฮะหรือเครื่องรางเนี่ยจะไปเน้นบางอันเนี่ยจะเน้นการพูดผีปีศาจ
ครับ อืม
ฟังดูแล้วรวมๆนึกว่าอารมณ์แบบเหมือนไปฝ่าสุสานเลยอะ
ขับรถฝ่าสุสานฝ่าผี
แต่ที่นี่จะถามว่า เอออย่างพูดผีปีศาจจะมีผลอะไรกับการขับรถครับ
มีผลเยอะเหมือนกันเพราะบางทีอย่างไอ้ที่โค้งร้อยร้อยศพอ่ะ
ครับ
คือพวกนี้เขาก็จะชอบปรากฏตัวให้เห็นบางทีเราตกใจอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆได้หรือเป็นจังหวะที่กรรมให้ผลแล้วผีมันมีจังหวะมาเล่นงานเราถ้าเราไม่มีอะไรป้องกันเลยมันเข้าเราเต็มที่เราเกิดสติเสื่อมลืมหลงไปชั่วคราวขับรถลงข้างทางอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องรางที่ป้องกันพวกนี้ได้ด้วยก็จะดีหรือว่าระหว่างที่เราขับรถทุกครั้งเราสวดมนต์แล้วก็แผ่บุญให้ภพภูมิตลอดทางให้เขาดูแลเราด้วยก็ได้
อืม อืม โหแสดงว่าการเดินทางไกลเนี่ยส่วนใหญ่บางทีเราไปผ่านที่อาถรรพ์นี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่เพราะบางทีถนนมันตัดเข้าไปตรงนั้นเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างยิ่งต่างจังหวัดนะ
ครับ
บางทีอาจจะเป็นสุสานเก่าบางทีอาจจะเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้
อืม นะครับ ก็เป็น สิบ เครื่องรางของขลังนะครับที่วัตถุมงคลที่สามารถจะเอามาไว้ติดรถของเราได้นะครับ หรือใครมีสิ่งอื่นๆนะครับ ที่อยากจะแนะนำหรือว่าแลกเปลี่ยน ความรู้กันนะครับ ก็สามารถจะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ทุกช่องทางนะครับ อย่าลืมนะครับ วันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube นะครับ จะมีตอนใหม่ๆจากพวกเรานะครับ แล้วนำเอาเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ เรื่องเกี่ยวผีหรือเรื่องเกี่ยวกับ ปรากฏการณ์ต่างๆที่หลายๆคนอยากจะรู้กันนะครับ ก็แนะนำข้อมูลเข้ามาได้นะครับ วันเสาร์สามทุ่มนะครับ คุยกับอาจารย์รอบทิศสดๆที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับ แล้วก็นำเทปมาดีรานวันพุธสองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ สนับสนุนพวกเราได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อเสื้อยืดทั้งสามรุ่นนะครับ รวมทั้งการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็ติดตามพวกเราได้ตลอดไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะทะลุ สองแสน ซับสไครบ์ในเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ